วันนี้ก็เป็นวันที่3ของการเดินทางนะครับ ก็วันนี้ออกมาสักประมาณ 10 โมง 11 โมงครับ โปรแกรมวันนี้ก็จะไปดูการแข่งขันเบสบอลสำหรับ ระดับมัธยมปลายนะครับ ก็คือ สำหรับคนญี่ปุ่นก็คือเหมือนกับว่าเป็น ประเพณีที่ มีเกียรตินะครับ ก็คือนักเรียนที่ได้เข้าไปแข่งขันที่นั่นก็ จะได้รับเกียรติจากทางผู้ชมแล้วก็ทางบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่ารายละเอียดเป็นไงจะเล่าให้ฟังกัน แล้วก็ วันนี้เราไปโอซาก้าโชว์ด้วย แต่วันนี้ก็จะมีเพื่อนของ มิกิมาเป็น เพื่อนร่วมทางอีกหนึ่งคนนะครับ ก็คือจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ในพื้นที่ของ ที่นี่ด้วย ก็เนี่ยครับกำลังเดินทางกัน ก็อากาศร้อนมากเลย ก็ยังไงเดี๋ยวถึง ในสถานที่ที่ตั้งใจจะไปแล้วจะ แชร์ประสบการณ์ให้กันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง สนามกีฬาที่จะมีการแข่งเบสบอลนะครับ ชื่อท้องถิ่นเรียกว่า โคเซียน จะมีของขายด้านนอกเยอะแยะนะครับสำหรับเกี่ยวกับที่ระลึกในการแข่งขันนะครับ ก็ คร่าวๆก็คือโรงเรียนมัธยมในจังหวัดโอซาก้าทั้งหมดนะครับ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงก็จะ มาแข่งเบสบอลปีหนึ่งจะจัด1ครั้งครับ ก็คือเหมือนกับชิงแชมป์ ระดับของมัธยมปลาย พ่อแม่หรือว่าญาติก็จะมาร่วมกันเชียร์คนก็เลยเยอะ แล้วก็ เป็นโอกาสที่ดีที่เรามาในช่วงนี้นะครับ เพราะปกติปีหนึ่งมีแค่1ครั้งเท่านั้นเอง ครับบรรยากาศคนเยอะมาก แล้วก็มีสำหรับตั๋วฟรีด้วยก็คือที่นั่งไกลๆก็ไม่ต้องเสียค่าเข้านะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากนั่งชมใกล้ๆก็จะเสียค่าซื้อบัตร เดี๋ยวเราก็จะไปพาไปดูภายในนะครับ กีฬาเบสบอลเป็นกีฬาที่คนญี่ปุ่นค่อนข้างนิยมเป็นระดับต้นๆของประเทศนะครับ ก็คือ ถือว่าใครได้มาถึงที่นี่ก็จะเป็นเกียรติ แล้วก็จะมีประเพณีเกี่ยวต่างๆ เกี่ยวกับการแข่งขันด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะบอกในครั้งต่อไป ดูบรรยากาศภายนอกแล้วกัน
เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิตเวลาอาจมีไม่มาก ขอเพียงแต่ก้าวเดินลงออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิตเวลาอาจมีไม่มาก ชีวิตไม่มีหยุดต้องออกไป เอาไปซัดเอาไปฟันเอาไปเล่นเอาไปพักเอาไปลุกเอาไปรักเอาไปทำตามใจเอาไปเรียนเอาไปรู้เอาไปสู้เอาไปดูเอาไปแล้วก็จะรู้อีกทำได้มากมายเอาไปซัดเอาไปฟันเอาไปเล่นเอาไปพักเอาไปลุกเอาไปรักเอาไปทำตามใจเอาไปเรียนเอาไปรู้เอาไปสู้เอาไปดูเอาไปแล้วก็จะรู้อีกทำได้มากมาย แค่เปิดประตูลงออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิตเวลาอาจมีไม่มาก ขอเพียงแต่ก้าวเดิน
บรรยากาศ ภายในสนามนะครับ คนเยอะมาก <laughs>
อย่าติดอยู่ใน
ตอนนี้เป็นบรรยากาศของ เกมสุดท้ายนะครับ ทีมที่ ตี ถ้าตีแล้วโดนเอาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายแพ้นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศ ของทีมที่จะชนะครับว่าจะเป็นยังไง จบเกมแล้วครับ การแข่งขันในครั้งนี้ครับทีมโอกินาวาเป็นฝ่ายชนะ ทีมที่มาจากเกียวโตนะครับ คนดูเยอะมาก
อย่าติดอยู่ในห้องเก่า ให้ใครเขามาตีกรอบเอาไว้ อย่ามัวนั่งรอ ปล่อยวันผ่านพ้นจนหมดความหมายฝันต้องไล่ตาม แค่เปิดประตูลงออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิตเวลามีไม่มาก ชีวิตไม่มีหยุดต้องออกไป จะอยู่แบบคนฝันเก่ง ที่นอนฝันมันไปอยู่อย่างนั้น หรือตื่นขึ้นมา เพื่อลองไขว่คว้าในสิ่งที่ฝัน ฝันต้องไล่ตาม แค่เปิดประตูลงออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิตเวลามีไม่มาก ขอเพียงแต่ก้าวเดินลงออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิตเวลามีไม่มาก ชีวิตไม่มีหยุดต้องออกไป เอาไปซัดเอาไปฟันเอาไปเล่นเอาไปพักเอาไปลุกเอาไปลากเอาไปทำตามใจเอาไปเรียนเอาไปรู้เอาไปดูเอาไปดูเอาไปแล้วก็จะรู้อีกทำได้มากมายเอาไปซัดเอาไปฟันเอาไปเล่นเอาไปพัก
หลังจากที่เราได้ รับประทานอาหารนะครับ ที่ร้าน โอโคโนมิยากิวาไลนะครับ ก็เดินทางต่อไปที่ โอซาก้าโชนะครับ ก็คือจะไปดูปราสาทโอซาก้ากันนะครับ ก็เดินมาค่อนข้างใช้เวลาสักประมาณผ่านไปแล้วประมาณ10 นาทีนะครับ ก็ ต้องไปต่อรถนะครับ การเดินทางของชาวญี่ปุ่น ส่วนใหญ่ใช้จักรยานแล้วก็จะมีที่จอดจักรยานแล้วบางที่ก็ห้ามจอดแต่ก็นี่เนี่ยป้ายห้ามจอดครับ แต่ก็ยังมีจักรยานจอดอยู่ เนี่ยครับก็จะมีใบ เหมือนกับเตือนว่าถ้าจอดแล้วจะโดนยกไป ก็จะเสียตังค์นะครับเนี่ยครับป้ายห้ามจอด แต่จอดเต็มเลย พอๆกับคนไทยเลย <laughs> ไปกันต่อครับ
แค่เปิดประตูลงออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิตเวลามีไม่มาก ขอเพียงแต่ก้าวเดินลงออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิตเวลามีไม่มาก ชีวิตไม่มีหยุดต้องออกไป ต้องออกไป
หลังจากลงจากสถานี Osaka โชนะครับ ก็จะเจอคล้ายๆกับสวนสาธารณะบ้านเราครับก็จะมีวัยรุ่นมานั่งมารวมกันออกกำลังกายครับนี่ครับดูสเต็ปครับ แล้วก็มีการแสดงดนตรีนะครับ ก็วัยรุ่นหรือว่ากลุ่มดนตรีวงไหนสนใจจะ มาโชว์ฝีมือโชว์ลวดลาย ฝีไม้ลายมืออะไรก็ สามารถมาโชว์ได้ที่นี่นะครับ ก็คล้ายๆกับสวนลุ่มบ้านเราอะครับ แล้วก็มี ที่สำหรับออกกำลังกายหลายแบบ ผมพาไปดูนักดนตรีญี่ปุ่น ตอนนี้ยังไม่ดังดูฟรีอยู่แต่ถ้าต่อไปดังอาจจะเสียเงินได้
ออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิตเวลามีไม่มาก ขอเพียงแต่ก้าวเดินลงออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิตเวลามีไม่มาก ชีวิตไม่มีหยุดต้องออกไป ออกไปซัดออกไปฟันออกไปเล่นออกไปพักออกไปลุกออกไปลักออกไปทำตามใจออกไปเรียนออกไปรู้ออกไปสู้ออกไปดูออกไปแล้วก็จะรู้ทำได้มากมายออกไปซัดออกไปฟันออกไปเล่นออกไปพักออกไปลุกออกไปลักออกไปทำตามใจออกไปเรียนออกไปรู้ออกไปสู้ออกไปดูออกไปแล้วก็จะรู้ทำได้มากมาย แค่เปิดประตูลงออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิตเวลาอาจมีไม่มาก ขอเพียงแต่ก้าวเดินลงออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิต
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 5 ของปราสาทโอซาก้านะครับ ก็จะมี ประวัติของโชกุนแล้วก็เหล่าทหารต่างๆ ในชั้น 1 ชั้น 2 สามารถถ่ายรูปได้นะครับ แต่ชั้น 3 ชั้น 4 ที่เป็น เกี่ยวกับ อุปกรณ์หรือว่าชุดต่างๆของ ที่เป็น เหมือนกับพิพิธภัณฑ์เขาไม่ให้ถ่ายครับ นี่เราอยู่ที่ชั้น 5 ก็เลยสามารถถ่ายรูปได้ ก็จะมีนักท่องเที่ยว เดินชมนิทรรศการ ในนี้ก็เย็นสบายนะครับ มีแอร์แล้วก็มีน้ำบริการน้ำดื่มฟรีนะครับ เป็นน้ำเย็นด้วย ก็จะมี คำอธิบายทั้งมีโบรชัวร์ด้วย ทั้งภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเกาหลีนะครับ นี่ก็เป็น โมเดลของสงคราม
ออกไปซัดออกไปฟันออกไปเล่นออกไปพักออกไปลุกออกไปลักออกไปทำตามใจออกไปเรียนออกไปรู้ออกไปสู้ออกไปดูออกไปแล้วก็จะรู้ทำได้มากมายออกไปซัดออกไปฟันออกไปเล่นออกไปพักออกไปลุกออกไปลักออกไปทำตามใจออกไปเรียนออกไปรู้ออกไปสู้ออกไปดูออกไปแล้วก็จะรู้ทำได้มากมาย แค่เปิดประตูลงออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิตเวลาอาจมีไม่มาก ขอเพียงแต่ก้าวเดินลงออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิตเวลาอาจมีไม่มาก ชีวิตไม่มีหยุดต้องออกไป ต้องออกไป
なんかフラフラや。ちゃんとこれ取れるかチェックや。これは安全や。当たっても怪我はせえ。3メーター。オーケー。いや、まだ。ちょろっと風吹いとるやろ。風吹いたらむずいねん。よっ。オーケー。オーケー。オーケー。はい。オーケー。こいつを、鈴木おる？そう、鈴木しか名前知らん。はい。車っぽい名前の人。はい。そう。オーケー、ありがとう。逃げてくれ。わ、ロキラスト。あんま長くはできひん。お、子供一人逃げた。まあ、そこまで飛ばへんわ。では行きます。長く1秒くらいや。じゃあみんな手拍子ください。はい、はい、はい。オーケー。ではやります。終わりや。はい。オーケー。
นี่เป็น ด้าน หลัง ของปราสาทโอซาก้าโชนะครับ ก็เป็นคล้ายๆกับสวนสาธารณะหรือว่าสวนลุมบ้านเราครับ แต่ว่าขนาดใหญ่กว่ามาก แล้วก็จะมีการแสดงอะไรมากมาย ทั้งดนตรี ทั้ง โชว์มายากล แล้วก็เป็นที่ เนี่ยครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนกับโชว์การแสดงของพวกวัยรุ่นนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น สระน้ำ ขนาดเล็ก ให้กับ คนที่ผ่านไปผ่านมา มาแช่น้ำเล่นหรือเด็กก็ลงไปเล่นน้ำได้เลยนะครับ น้ำที่นี่ค่อนข้างสะอาดนะครับ ก็คือสามารถ อาบได้เลย
แค่เปิดประตูลงออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิตเวลามีไม่มาก ขอเพียงแต่ก้าวเดินลงออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไปก่อนตายหนึ่งชีวิตเวลามีไม่มาก ชีวิตไม่มีหยุดต้องออกไป ต้องออกไป ต้องออกไป
ก็สวัสดีในตอนท้ายเหมือนเดิมครับ ผมก็มีอะไรที่จะมาฝาก เพิ่มเติมในส่วนที่ไม่ได้กล่าวถึงในวิดีโอนะครับ ก็ ที่แรกที่เราได้ไปในวิดีโอนี้นะครับ ก็วันนี้ อันแรกก็ เป็นการเดินทางไปดูการแข่งขันเบสบอลนะครับ ก็อย่างในวิดีโอครับก็คือการแข่งขันเบสบอลเขาค่อนข้างที่จะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นความนิยมของชาวญี่ปุ่นค่อนข้างมากนะครับ แล้วการแข่งขัน ในแมตช์ที่ไปดูครับ เป็นการแข่งขันในระดับมัธยมปลายนะครับ เท่าที่ได้ข้อมูลมานะครับ ก็ ผู้ที่ได้ไปแข่งที่นะครับ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับสำหรับครอบครัวและ ญาติพี่น้องนะครับ ก็เหมือนกับว่าได้เป็นตัวแทนของเขตของตัวเองนะครับ ไปแข่ง การแข่งขันก็จะเหมือนกับซ้อมกันมาทั้งปีนะครับ ก็เป็นระดับม.ปลายเท่าที่รู้ก็จะมาเด็กม.6 นะครับม.5 ม.6 ก็คือในชีวิตของเขาครับ ครั้งเดียวจะได้ไปแข่งที่นี่นะครับ แล้วก็เป็นการอะไรที่แบบชาวญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะมีความ มุ่งมั่นนะครับ แล้วก็เต็มที่กับการทำอะไรสักอย่างนะครับ การแข่งขันก็เลยเป็นไปด้วยความ ตั้งใจแล้วก็เหมือนกับสู้กันด้วยศักดิ์ศรีและเกียรติยศของท้องถิ่นของตัวเองนะครับ ก็เลยเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากนะครับ การแข่งขันก็จะเหมือนกับ แข่งขันทั่วไปนะครับ ก็คือแพ้และคัดออกนะครับ แต่ว่า ในอย่างที่ผมได้ไปดูมานะครับ ก็ ทีมที่ชนะก็จะเข้ารอบต่อไปนะครับ แต่ว่าทีมที่แพ้เนี่ยครับ มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับดราม่านิดนึงนะครับ ก็คือ ในทีมที่แพ้นะครับ ทีมเขาเด็กๆนะครับ เขาจะเตรียมถุงนะครับ เพื่อมาเก็บดินในสนามนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเก็บเพื่อไปบูชาครับ หรือเอาไป ฝากญาติพี่น้องนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเขาได้มาที่นี่แล้วนะครับ แล้วก็ เอาไปแบ่งปันกับญาติพี่น้องและครอบครัวของเขานะครับ ก็ ถ้าดูทางทีวีนะครับ ก็จะมีช่างภาพหรือว่าตากล้องนะครับ ไปถ่าย ในตอนที่ทีมที่แพ้นะครับ ไปเก็บดินก็นั่งร้องไห้นะครับ แล้วก็เก็บไปนะครับ แล้วก็แบบเก็บให้ได้มากที่สุดเพื่อจะไปแบ่งกับเพื่อนๆหรือญาติพี่น้องนะครับ ดูแล้วก็ ได้หลายๆอารมณ์นะครับก็เหมือนกับว่าการแข่งขันก็สนุกนะครับผู้ชนะก็ดีใจนะครับส่วนผู้แพ้ก็เต็มที่แล้วครับก็เสียใจแต่ว่าหน้าที่ที่เขาต้องทำก็คือต้องเก็บดินกลับไปฝากครอบครัวเขานะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่มีโอกาสได้ไปดูนะครับผมแนะนำนะครับถ้าไปในช่วงหน้าร้อน ครีมกันแดดสำคัญมากนะครับหรือว่าหมวกอะไรเงี้ยครับแดดร้อนมากครับถ้าได้ดูในวิดีโอครับผมจะพูดถึงอากาศร้อนค่อนข้างบ่อยครับร้อนมากร้อนกว่าเมืองไทยอีกนะครับแล้วก็ อัฒจันทร์เขาจะเป็นแบบกลางแจ้งนะครับคือร้อนมากร้อนแล้วการแข่งขันเกมหนึ่งเป็นชั่วโมงอะครับ ก็คือถ้ายังไง ห่วงหล่อห่วงสวยก็พกอะไรที่มันบังแดดกันแดดไว้นะครับแล้วก็ครีมกันแดดสำคัญครับก็คือตัวผมเองไม่ได้ใช้ครับกลับมาก็ดำปี๋เลยนะครับ แล้วในส่วนของคนดูนะครับ เยอะมากนะครับก็คือ ผมดู กีฬาในประเทศไทยนะครับก็คือ ต้องเป็นแมตช์ใหญ่ๆจริงๆนะครับถึงจะมีคนเยอะขนาดนั้นหรืออาจจะบางที ถ้าเป็นแบบ ระดับเขตระดับอะไรของเราไม่น่าจะเยอะเท่าเขาของเขาแบบเหมือนกับว่า เขาให้ความร่วมมือกันนะครับก็คือเหมือนกับมาให้กำลังใจกับทีมโรงเรียนเก่าของเขาหรือว่าเป็นทีมของญาติพี่น้องอะไรครับ คือคนเยอะตลอดเวลานะครับก็คือพอทีมที่แพ้ออกไปทีมใหม่เข้ามานะครับ ก็กองเชียร์ก็จะผลัดเปลี่ยนกันมาครับแต่ว่าแน่นตลอดเวลาครับเพราะแข่งกันยันเย็นยันมืดนะครับก็คือแบบเห็นแล้วก็ปลื้มใจแทนนักกีฬาของเขานะครับที่แบบ มีกำลังใจแล้วมีกองเชียร์มาเชียร์เขาเยอะมากครับเยอะจนแน่นจนแบบที่นั่งแบบ ถ้าเห็นในวิดีโอครับคือแบบแน่นจริงๆนะครับแน่นมาก ก็หลังจากที่ ได้ไปดูแล้วได้ไป สัมผัสกับบรรยากาศในการแข่งขันเบสบอลนะครับก็ ในวิดีโอก็จะต่อด้วยการรับประทานอาหารนะครับก็ อาหารที่ ขึ้นชื่อของ Osaka นะครับก็มีอยู่ 2-3 อย่างที่คนไทยจะรู้จักครับก็มีโอโคโนมิยากินะครับหรือว่าพิซซ่าญี่ปุ่นนะครับที่ คนไทยเรียกกันนะครับแต่ว่า ชื่อท้องถิ่นเขาจะชื่อว่าโอโคโนมิยากินะครับก็รสชาติ ถ้ากินใน ร้านอาหารญี่ปุ่นในไทยผมว่าก็ใกล้เคียงกันครับแต่ว่าอาจจะได้ความสดหรือวัตถุดิบที่ญี่ปุ่นอาจจะแบบ ถึงเครื่องกว่านะครับก็ถ้าใครมีโอกาสก็ลองไปทานนะครับผมว่าก็ อร่อยไปอีกแบบนึงนะครับและอีกอย่างก็คือมี ทาโกยากินะครับทาโกยากิของประเทศญี่ปุ่นก็คือ ต้นกำเนิดก็จะเกิดจากที่ Osaka เหมือนกันนะครับก็คือเหมือนกับเป็นอาหารพื้นบ้านของเขานะครับก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับสำหรับ ไว้คุยกับใครได้นะครับว่าที่ประเทศไทยเรามีอะไร ทาโกยากิครับเราจะได้รู้นะครับว่าแหล่งกำเนิดจริงเขามาจากที่โอซาก้านะครับ แล้วก็อันสุดท้ายที่ไปก็คือโอซาก้าโชนะครับ จากสถานีนะครับผมใช้เวลาเดิน ไม่ต่ำกว่า 15-20 นาทีนะครับกว่าจะถึงปราสาท คือ ค่อนข้างกว้างนะครับกว้างมากคือพื้นที่รอบโดยรอบเป็นสวนสาธารณะทั้งหมดนะครับก็จะมี กิจกรรมของนักกีฬาหรือว่านักดนตรีอะไรเขาก็ไปแสดงกันไปเล่นกันนะครับแล้วก็ เดินไปก็คือค่อนข้างไกลเห็นอยู่ไกลๆนะครับก็คือเห็นเป็นปราสาทแต่ว่าก็ยังไม่ถึงสักทีนะครับระหว่างทางก็จะมีจุดพักดื่มน้ำนะครับ ก็พอไปถึงก็ บรรยากาศภายในนะครับ ก็โอเคครับเย็นสบายครับมีน้ำบริการเหมือนกันแล้วก็ ถ่ายรูปได้เป็นบางชั้นนะครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คอีกที่นะครับถ้าใครที่มีโอกาสไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วได้ไปที่เมืองโอซาก้าพลาดไม่ได้นะครับถ้าคุณไม่ได้ไปที่นี่เหมือนกับไปไม่ถึงโอซาก้านะครับ ก็ยังไง หวังว่าวิดีโอในชุดที่3นะครับ น่าจะพอจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ต้องการจะไปท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นนะครับหรือว่า ท่านที่กำลังศึกษาหรือว่ามีความ ชื่นชอบหรือสนใจในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็รอดูในวันที่4ถ้าวันที่4จะเป็นในส่วนของ เมืองฮิโรชิมานะครับแล้วก็เป็นการเดินทางโดยการใช้จักรยานนะครับ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบหรือรักในการขับขี่จักรยานนะครับ ลองไปดูบ้านเขานะครับลองดูว่าวิดีโอที่ผมถ่ายมาว่าบ้านเขาแตกต่างกับบ้านเรายังไงแต่ผมขอบอกเลยว่าคนที่รักจักรยานหรือว่าชอบขับขี่จักรยานนะครับถ้าท่านได้ไปญี่ปุ่นท่านจะ รู้สึก เหมือนกับ เป็นเมืองที่ท่านอยากอยู่แน่นอนนะครับก็ยังไงก็คอยติดตามชมแล้วกันครับ
แค่เปิดประตูลงออกไปปล่อยใจปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวอีกมากมายต้องออกไป